สวัสดีครับ ไร่อรหันต์ครับ นี่กลางคืนครับ มาดูครับ มีปัญหาอะไรครับ หอยทากนี่ครับ นี่ครับ ใกล้ๆ หอยทากมันจะออกหากินกลางคืนครับ นี่ต้องไล่จัดการครับแบบนี้ครับ นี่ต้อง พวกนี้มันเผย มันแพร่เร็ว ปัญหาคือมันมากิน นี่ครับ ผสมพันธุ์กันไปด้วยครับ แบบนี้ไหมครับ นี่ครับ มันแพร่เร็วนะครับ เราต้องจัดการครับ จัดการเอาไปให้ปลากิน นี่คือกำลังเพาะ อันนี้คือต้นแฮกครับ ทำไมเพาะมันไม่ค่อยขึ้น ขึ้นมาก็ตาย ขึ้นมาก็ตายครับ เห็นไหมครับ นี่แหละตัวโจรหอยทาก หอยทากครับ หอยทากนี่ครับ พวกนี้ต้องจัดการนะครับ ส่วนใหญ่ก็ออกกลางคืน อยู่ตามที่ชุ่มที่ชื้นนะครับ พวกนี้ครับ นี่ครับ จัดการได้เลยครับ ไม่งั้นถ้าเราไม่ดูภาคกลางคืนนี่ เราก็จะไม่รู้เนาะ งั้นกลางคืนก็ว่างๆ ออกดูสวนหน่อย ว่ามีอะไรมากลั่นแกล้งพืชไร่เราไหม พืชสวนเราไหม อันนี้จัดการเลยครับ เหยียบให้มันแตก แล้วก็ให้มันตายแล้วเอาไปให้ปลา หอยทากเนี่ยปกติก็จะเอาแกลบโรยครับ เอาแกลบโรยรอบๆ หอยทากมันไต่ข้ามแกลบไม่ได้ พอมันข้ามแกลบไม่ได้ มันต้องไต่ข้ามแกลบอยู่ดีครับ พอไต่ข้ามแกลบเกิดอะไรขึ้นครับ หอยทากก็จะแสบก็จะคันนะครับ มันก็จะสู้ไม่ได้ มันก็จะไม่มา แต่ปัญหาคือฝนตกนะครับ แกลบใส่มันก็เปียก มันก็คือหอยทากก็ไต่ผ่านได้ เพราะแกลบมันเปียกมันชุ่มเนาะ แกลบต้องเป็นแกลบแห้งครับ ถึงจะสู้มันได้ นั่นคือปัญหาครับ แก้ปัญหาหนึ่งได้ก็ติดอีกปัญหาหนึ่ง กระถางนี้เพิ่งจะเพาะพริกใหม่ กะว่าจะให้พริกโตออก พอปลูกช่วงออกพรรษา เพราะเราปลูกพริกช่วงออกพรรษาก็จะได้ขายช่วงปีใหม่ ซึ่งพริกจะแพง ก็นี่ครับ พี่หอยทากก็มาซัดหมดครับ นี่ครับ ครับ ก็เก็บมากองแบบนี้นะครับ เก็บมากองนี้ก็เอาไปทำลาย ไม่งั้นลามแน่ ขยายพันธุ์ไวมากหอยทาก ผักที่เราเพาะไว้ต้นเล็กต้นน้อย ทำใบเหี้ยนเตียนหายหมดครับ พอมาดูก็โอ้ย พี่หอยทากครับ พี่ทากครับ นี่เข้ามาซัดกินหมดเลยครับ ดูต้นมะละกอต้นนี้นะครับ มันซัดกินหมดเลยครับ เหี้ยนเตียนหมดเลยครับ ถ้าเราไม่มาดูกลางคืนก็ไม่รู้ว่าหอยทากซัดเกลี้ยงเลยครับ ต้องจัดการครับ นี่ต้องนอกจากมีปัญหากลางวันแล้วยังมีกลางคืนอีก มะละกอกิ่งตอนมาครับ เอ๊ะ ทำไมมันตาย วันนึกว่าดินมีปัญหาครับ เอาดินไปเช็คไปตรวจก็ pH ก็ปกติไม่มีปัญหาครับ พอมาดูครับ พี่ทากเต็มครับ นี่แหละครับสาเหตุเนาะ นี่ครับ ต้องฝึกดูครับกลางค่ำกลางคืน ดูครับ กองพนึงตึงเทิดเลย มิน่าละพืชถึงมีปัญหาครับ นอกจากแมลงแล้วหอยทากนี่นะครับ ตัวการสำคัญครับ กลางคืนเนี่ยส่วนใหญ่ก็ออกภาคกลางคืน และกลางคืนเราก็นอนเนาะนี่นะครับ งั้นกลางคืนต้องจัดการด้วยพวกนี้ นอกจากหอยทากแล้วก็นี่ครับ อีกหนึ่งปัญหาครับ ผีเสื้อกลางคืนครับ มาไข่ใส่ผลผลิตโดยเฉพาะฝรั่งนี่ครับ มาเจาะกินแล้วก็ไข่ ฝรั่งเราเลยเน่านั่นแหละครับ ห่อเท่าไหร่ก็ไม่ทันมัน จัดการครับ นี่แหละครับ แมลงภาคกลางคืน พันธุ์นี้จะใหญ่มากครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ ทั้งกินทั้งไข่ครับ พวกนี้ครับ ยังไงผลผลิตเราก็มีศัตรูทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเนาะนะครับ ผมก็ต้องออกทัวร์สวนทั้งกลางวันทั้งกลางคืนแบบนี้เลยครับ ไม่งั้นเราอยู่ไม่ได้ครับ แพ้แมลงนั้นเราต้องรู้มันออกตอนไหน จัดการมันช่วงไหนได้มั่งนะครับ ทั้งกินทั้งขี้ครับ นี่ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งครับ อีกพันธุ์หนึ่งครับนะครับ กำลังกินอยู่นะครับ พยายามส่องครับ อันนี้ก็คือผีเสื้อกลางคืนอีกชนิดหนึ่งครับ นี่ชอบกินแล้วก็กินแล้วก็ไข่ครับ ทำให้ผลผลิตตอนนี้ฝรั่งกำลังออกเนาะ ออกเท่าไหร่ก็เน่าเท่านั้นครับ นี่ครับ โดนพวกนี้จัดการ ต้นนี้ฝรั่งไร้เมล็ดครับ ฝรั่งไม่มี ไม่ใช่ฝรั่ง พุทราไร้เม็ดครับ ดูครับ อย่างดกเลยครับ ยังหนักใจอยู่ว่าจะเอาแมลงไหวอย่างไรครับ ติดตามต่อไปนะครับ พุทราไร้เม็ดครับ ไร่อรหันต์ครับ ถ้าเป็นกลุ่มมะขามก็จะเจอแมงปีกแข็งตัวนี้ครับ ครับ แมงปีกแข็งนะครับ นะครับ ดูปลายไม้ครับ แมงปีกแข็ง ตอนนี้มะขามกำลังดอกนะครับ ถ้าเจอแมงนี้เข้าไปดอกร่วงเลยครับ ดูครับ ไอ้หอยทากนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ยิ่งฝนตกเนาะ มีความชื้นมันก็จะชอบนี่ครับ ระมัดระวังเด้อครับ นี่ครับ กิจกรรมเล็กๆ น้อยๆ ของไร่อรหันต์ครับ กับภาคกลางคืนเกี่ยวกับแมลงศัตรูพืช